ค่ะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่คาเฟ่หมานะคะ เป็นคาเฟ่หมานะคะ เปิดใหม่เพิ่งได้อาทิตย์หนึ่งนะคะ เราไปนะคะทุกคน นี่น้องหมาก็น่ารักมากเลยนะคะ ตัวนี้ชื่อน้องฟุกุนะคะ ทุกคน ตัวเล็กๆ นี่ตัวนี้ก็เอามาใหม่นะคะ ทุกคน เขาบอกเห็นเขาบอกว่าเอามาใหม่ตัวปลาฉลามใส่เสื้อสีอันเนี้ย นี่น้องก็จะน่ารักมากเลยค่ะ ทุกคนนี่ เชื่องมากเลยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเป็นหมา เป็นหมาเล็กๆ เขาก็จะมีความเชื่อง อันนี้ไอ้ ไอ้หน้า ไอ้ที่เป็นตัว ตัวปลาฉลามเนี่ย เขาบอกว่าเพิ่งเอามาใหม่ยังไม่กี่วันนะคะ ทุกคน ก็ยังจะไม่เชื่องเท่าไหร่ แต่ไอ้นี่ นี่ตัวนี้น่ารักมากเลยทุกคน ดูสิ มีผ้ากันเปื้อนมีเอี้ยมด้วย อี น่ารักมากเลยค่ะ นี่ตัวนี้มันว่ายสวยมากเลยค่ะทุกคน จำชื่อน้องไม่ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือนี่น้องว่ายด้วยค่ะทุกคน น่ารักมาก เนี่ยค่ะ แล้วก็จะสั่งเป็นนักเก็ตไก่มากินนะคะ วันนี้ น้องก็จะนอนแบบให้เราแบบเข้าไปเล่นเลยนะคะ จะเป็นห้องแบบส่วนตัวเลยนะคะ ทุกคน จะเป็นอีกห้องหนึ่งไว้สำหรับน้องหมาเลยนะคะ แล้วก็เข้าไปเล่นได้ แต่ต้องใส่เขามีถุงมือแจกนะคะ แล้วก็ มีรองเท้าให้ใส่ นะคะ ป้องกันเชื้อโรคนะคะ นี่นะคะ เห็นเขาบอกว่าตัวนี้เป็นจ่าฝูงนะคะ <chuckles> เพราะในร้านก็จะมีจ่าฝูงตัวหนึ่งนะคะ นี่ตัวนี้ ตัวนี้เป็นใส่ ใส่เสื้อ ใส่เสื้อสีเหลืองๆนี่คือแบบน่ารักมากค่ะทุกคน น้องจะนอนท่าแบบ ไอตัวไก่นี่เขาบอกว่า ไอตัวที่เนี่ยมันอุ้มไม่ได้เลยค่ะทุกคน มันจะงับงับงับตลอดเลยตัวเนี้ย ใส่เสื้อขาวๆเนี่ย คือแบบน่ะเห็นไหม <chuckles> ดื้อ อันนี้ก็จะเป็นจ่าฝูงนะคะทุกคน ไอตัวเป็นหัวไก่นี่คือแบบเขาบอกว่าจับไม่ได้เลยค่ะ ดื้อมาก เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ดื้อมากเลยค่ะ เนี่ยเนี่ย น้องก็จะตัวเล็กๆน่ารักนะคะ แต่ว่าไอตัวไก่นี่คือแบบจับ
เออ
นะคะ ทุกคนก็จะมีนักเรียนนักศึกษาใครที่ชอบหมานะคะ ก็จะมานั่งเล่นกับน้องนะคะ นั่งทำงานได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เพราะน้องน่ารักมากเลยค่ะ คนก็จะแวะเวียนไปเรื่อยๆค่ะ คนไม่เยอะมากนะคะ เพราะว่าจะเป็นคาเฟ่เล็กๆค่ะ สำหรับ สองสาม คนขึ้นไปนะคะ นี่ตัวนี้ก็จะ น่ารักมากเลยค่ะทุกคน ตัวเล็กๆ ไอ้เสื้อเหลืองๆนี่ชอบแย่งมากเลยค่ะทุกคน แย่ง แย่งน้องตลอด แย่งกินตลอด ดูหน้ามันสิ เอ้ยดูหน้าตามันสิ อันนี้ก็มาอีกละ มีขนมแบบไม่ได้เลยนะคะ น้องจะแบบเขาจะมีอาหารให้ซื้อนะคะสำหรับทางร้านราคาถูกมากเลยค่ะ ถุงละสิบบาท ถุงละสิบบาทได้เยอะมากค่ะ จะเป็นเม็ดเล็กๆนะคะ เพราะจะเป็นหมาน้อยนะคะทุกคน เนี่ยเห็นไหมว่า เนี่ยถ้ามีอาหารน้องก็จะขอ ไอตัวไก่นี่คือแบบกัดตลอดเลยนะคะ ถ้าเราให้คือกัดถุงมือแล้วด้วยถ้าเราไปกวนมัน <laughs> น้องน่ารักมากเลยค่ะ แบบรอกินตลอด นี่ น่ะน่ะน่ะ น้องก็จะอยู่ประมาณนี้แหละค่ะ ก็จะเล่นกัน ก็จะอยู่ในห้อง ก็มีคนไปเล่นอย่างเงี้ย เป็นคาเฟ่หมานะคะ จังหวัดอุบลราชธานี ถ้าใครรู้จักก็จะตั้งพิกัดไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะ อยู่ทางเข้าข้าวต้มสันตินะคะทุกคน ก็คือถ้าใครมา ถ้าใครมาจาก เอ่อ มาจาก ราชภัฏนะคะ ก็ตรงไปเลยนะคะ แล้วก็เลี้ยวขวาตรงข้าวต้มสันติ แล้วก็ขี่ตรงไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะมี ซอยเล็กๆนะคะ ก็ขี่ตรงไปเรื่อยๆ มันก็จะมีร้านอยู่ด้านขวามือนะคะทุกคน ร้านเล็กๆน่ารักน่ารักค่ะทุกคน เดี๋ยวท้ายคลิปเราจะ ทิ้ง ชื่อร้านไว้ให้นะคะ
ทำไมยืนสวย
นี่ อันนี้จะเป็นอาหารเซตพิเศษของเขานะคะ คือเขาเขาบอกว่าอยากถ้าอยากถ่ายรูปสวยๆเนี่ย แบบลองสั่งอาหารของเขาไหมแบบเป็นเซตแบบอันนี้สามสิบห้าบาทนะคะ ถูกมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็เป็นอาหารแบบดีๆเลยนะคะ แบบเหมือนเขาให้น้องหมาเขากินดีๆเลยอะแบบเป็นกันเองนะคะ เจ้าของร้านก็น่ารักมากเลยค่ะ เป็นกันเองมากๆเลย นี่นะคะ ถ้าเอาอาหารชุดนี้ วางลงเนี่ยน้องจะรุม แต่ว่าก็ให้แบบนี้ดีกว่านะคะ เพราะว่า ตัวที่เป็นจ่าฝูงเขาจะข่มเพื่อนนะคะ เขาก็จะไม่ได้กินทั่วถึงกัน แล้วก็จะป้อนทีละตัวแบบนี้เลย น้องก็จะได้ทั่วถึงกัน ถ้าเอาวางลงแบบอย่างนั้นนะคือแบบ จะมีตัวเล็กๆที่จะโดนกัดนะคะทุกคน เราก็จะป้อนแบบกับมือแบบนี้เลย เขาก็จะมีถุงมือให้เปลี่ยนตลอดนะคะ ดูสิไอตัวขาวๆเนี่ย ขอตลอดเลยค่ะ ไหว้สวัสดีตลอดเลย ก็คือ ไหว้ตลอดเลย ดูสิดูสิ ถ้าจะไม่ให้ก็ยังไงไม่รู้ <laughs> ดูสิดูสิหนูขอหน่อยค่ะหนูขอหน่อยค่ะ
ขออยู่ตัวเดียวเธอสนใจมันหน่อย หนุนยืนขออยู่นู่นนะเก่งจัง
ไอตัวที่เป็นเสื้อปลาฉลามเพิ่งเอามาใหม่ๆนะคะทุกคน
ดูดิ ไม่
เนี่ยน้องทำท่าอุงอุงได้ด้วย
เธอก็อยู่ดีๆเธออย่าเคลื่อนมือไป
เนี่ยเห็นไหมน่ารักไหมทุกคน อุงอุงได้ด้วยอะเราไม่เราไม่สนใจแล้วไม่มีอาหารต้องเอาอาหารล่อ น่า น้องเพิ่งมาได้ประมาณวันสองวันนะคะทุกคนแบบ น่ารักมาก อืมทำท่าอุงอุงได้ด้วย คนก็จะเป็นคนที่รักหมานะคะก็จะมาให้อาหารน้องนะคะน่ะเห็นไหม
โอ้โอ้
ไอ้จ่าจะไอ้ที่เป็นจ่าฝูงมันจะกัดเพื่อนนะคะถ้าสมมติว่าเราไปให้อาหารเขาแล้วตัวอื่นมาแย่งอย่างเงี้ยก็จะก็จะข่มเพื่อน
โดน
ไม่ชินแล้วต้องรู้จังหวะเขา จินอะอุ้มไปเลย ไม่ให้อุ้มนะแต่ว่าจะอยู่อย่างนั้นเฟยอ่ะ
น้องหมาพันธุ์คอกี้เขาก็จะชอบนอนแบบนี้เลยเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะไอ้ตัวเล็กๆก็จะมา
เหมือนกันเนาะ
<laughs> มาสไลด์หู ก็จะเป็นท่านอนประจำของเขาเลยนะคะคอกี้พันธุ์นี้ เขาก็จะนอนแบบนี้ นี่ก็ไปกวนเขา
ดังขึ้นแมสนั่น แมสนั่นแล้วถุงมือก็ไม่ใส่เลย ถุงแมสเขาบอก
สบายคุณชายนะคะ
แป๊บนึง แป๊บนึง ก็เธอให้หนูยิงเหรอคะ
อย่าจะให้มันหลับ
มีตัวนี้กับตัว พอแล้วลูก
เอ้าเราจะไปถ่ายเขา
อย่าทำน้อง พี่จินนะคะ
อ่ะนอน
โอ้ถ่ายไม่ได้ก็เลยออกมาให้ถ่าย
เกิดเป็นมันนะน้องเด็กหนู
นี่ค่ะก็จะเป็นที่ประจำของน้องตัวเล็กเลยนะคะตรงนี้คือน้องชอบนอนเพราะหมอนมันจะนุ่มๆนะคะทุกคน นี่ก็พากันนอนแบบหมดสภาพเลยค่ะทุกคนคือเล่นสนุกทั้งวันเลย แต่ละตัวก็คือหมดสภาพกันเลยนะคะทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ และกดติดตามกินป้อยฝอยแหลกให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กินป้อยฝอยแหลกด้วยนะคะ